เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ การประปานครหลวง จัดกิจกรรมการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าในสถานศึกษา ในชื่อปฏิบัติการพิทักษ์น้ำ หรือ Water Ranger ปีที่ หก ตอน อย่าปล่อยให้หยดน้ำตายเปล่า โดยร่วมกับโรงเรียนบางมดวิทยา เพื่อรณรงค์และปลูกฝังให้นักเรียนช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ เรียนรู้การใช้น้ำอย่างประหยัดและมีคุณค่า ตลอดจนนำไปใช้ในครอบครัวและชุมชนของตนเอง
สามารถไปบอกคนที่รู้จักหรือไม่ก็คนที่ เปิดน้ำทิ้งไว้ ก็ช่วยบอกกันต่อๆไปนะคะ ว่าช่วยกันประหยัดน้ำอย่าใช้น้ำให้เปลืองทรัพยากรโลกนะคะ